อากาศสดชื่นยามเช้า ที่นี่บ้านสวนคลองยางของเรา อำเภอปากพลี จังหวัดนครนายก มีเสียงนกเสียงกา ร้องเรียกให้เราตื่นนอน ใครต้องการบ้านสวนพร้อมที่ดิน 400 ตารางวา อยู่ติดถนนและติดภูเขาเห็นวิวทิวทัศน์ สวยงามทุกเช้าเย็น มีผลไม้ให้รับประทานหรือแบ่งขายได้เลย เรามีบ้านหลายหลัง พร้อมสิ่งปลูกสร้างอีกมากมาย ท่านใดสนใจมาชมที่ดินด้วยตัวเอง กับเจ้าของที่ที่พูดอยู่นี้ ยินดีให้บริการทุกท่าน ข้างหลังจะเป็นวิวทุ่งนา และมีบ้าน ตลอดเส้นทางหรือหมู่บ้าน เรามีที่ดินข้างๆอีก1 ไร่ ท่านใดสนใจติดต่อด่วนที่อาจารย์นุ 081-9193952 ค่ะ ยินดีให้บริการทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ